เผยโฉม Infinix Zero สามสิบ ห้าจี มาพร้อมกับหน้าจอโค้งสุดพรีเมียม กล้องหน้า ห้าสิบ ล้านพิกเซล ถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค และกล้องหลัง สาม ตัวรุ่นเปิดตัวเร็วๆนี้ครับ สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้าในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน Infinix เป็นแบรนด์โทรศัพท์มือถือราคาประหยัดนะครับ ที่หลังๆเนี่ยจะทำผลงานได้ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ในเรื่องของการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟน มีสเปคที่มีความน่าสนใจหลายรุ่น และในเร็วๆนี้นะครับดูเหมือนว่าจะมีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่อีกรุ่นหนึ่งด้วย ซึ่งก็ถือว่าเป็น Infinix Zero ห้าจี นั่นเองนะครับ จาก S นะครับ จี เอส เอ็ม Arena เนี่ยได้มีการเปิดเผยภาพถ่ายของตัวเครื่อง Infinix Zero สามสิบ ห้าจี ที่เขาบอกว่าจะมาพร้อมกับสเปคบางส่วนที่หลุดออกมาเนาะก็คือ เรื่องของสีตัวเครื่องครับ ก็คือจะเป็นแบบสีส้มเหลือบแสงผิวด้านนะครับ แล้วก็กล้องหลัง สาม ตัวประกอบไปด้วยขอบโค้งนะ หกสิบ องศาที่มีขอบบางเพียงแค่ สองจุดแปด มิลลิเมตร สเปคของตัวเครื่องนะครับ ดูเหมือนว่า Infinix Zero สามสิบ ห้าจี นั้นจะเน้นในเรื่องของความสามารถในการถ่ายภาพระดับพรีเมียมนะครับ ในราคาที่จับต้องได้ โดยมีกล้องหน้านะครับ ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล สามารถถ่ายวิดีโอความละเอียด โฟร์ เค หกสิบ เอฟ พี เอส ได้ มีระบบกันสั่น โอ ไอ เอส สำหรับกล้องหลังด้วยนะครับ สเปคอื่นๆสำหรับตัว Infinix Zero สามสิบ ห้าจี จะมาพร้อมกับ RAM สิบสอง กิก สามารถเพิ่ม RAM ได้อีก เก้า กิก นะครับ จากฟีเจอร์ RAM Expansion รวมถึงสามารถปาไปสูงสุดได้ถึง ยี่สิบเอ็ด กิก นะครับ และยังมีหน่วยความจำอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก กิก นอกจากนี้ตัวเครื่องนะครับ มีคุณสมบัติกันน้ำกันฝุ่น ไอ พี ห้าสาม ด้วย จากภาพถ่ายในข้อมูลในข้างต้นเนี่ยคาดการณ์ว่าโทรศัพท์มือถือ Infinix Zero สามสิบ ห้าจี อาจจะมีการเปิดตัวในเร็วๆนี้นะครับ ก็ถือว่าตัวเครื่องสวยดีนะครับ แต่สเปคถือว่าจัดเต็ม สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆมากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ ช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นั้นต้องขอตัวลาไปก่อนและกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้กันได้ใหม่เป็นประจำในพรุ่งนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย